ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงานนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี หัวใจคุณธรรม นำวิถีชีวีเรา ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ของนายมนัส องอาจ ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม โรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ชลบุรี ระยองครับ
ความสำคัญของนวัตกรรม โรงเรียนได้ดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทมาอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นให้ครูผู้สอนพัฒนาการจัดการเรียนรู้ควบคู่กับคุณธรรมที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน ในปัจจุบันโรงเรียนได้เล็งเห็นปัญหาปริมาณขยะ โดยเฉพาะขวดพลาสติกที่เพิ่มขึ้นในโรงเรียนและชุมชนในอำเภอพานทองที่ถูกทิ้งไปอย่างไร้ประโยชน์ จึงทำให้เกิดปัญหาปริมาณขยะ และมลพิษเพิ่มมากขึ้น ผู้สอนได้นำปัญหาดังกล่าวมาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ผ่านนวัตกรรม หัวใจคุณธรรมนำชีวิตวิถีเรา เพื่อส่งเสริม และปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการจัดการขยะที่ถูกต้อง และทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดควบคู่กับมีคุณธรรม ที่ดีเพื่อประโยชน์ต่อตนเองโรงเรียนและชุมชน จุดประสงค์ของนวัตกรรม เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ความมีวินัย การให้และเสียสละ มีจิตอาสาและดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้รู้จักการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นำหลักธรรมและคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนมาใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างเหมาะสม เป้าหมายของนวัตกรรม นักเรียนในกลุ่มชุมนุมจำนวน 45 คนเข้าร่วมกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ผ่านนวัตกรรม จุดเด่นของนวัตกรรม เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการทำความดีมีคุณธรรมแบบเชิงรุก โดยให้ผู้เรียนที่เป็นเยาวชนเกิดความรู้สึกเป็นเจ้าของกิจกรรมการเรียนรู้นี้เองผ่านวิธีการเรียนรู้แบบโครงงาน โดยการเลือกทำโครงงานเกิดขึ้นมาจากความสนใจและความคิดของผู้เรียนและผู้สอน ร่วมกันเน้นการเรียนรู้ผ่านกระบวนการกลุ่มลงมือปฏิบัติงานจริง เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและส่งเสริมการบ่มเพาะความดีมีคุณธรรมอย่างเป็นรูปธรรมและเป็นระบบ กระบวนการพัฒนานวัตกรรม กระบวนการพัฒนาโดยใช้หลัก SPDCA 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ 1 S ศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาและนวัตกรรมในการนำมาการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนร่วมกัน ขั้นที่ 2 T ประชุมวางแผนและปรึกษาหารือแนวทางการสร้างนวัตกรรมที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ขั้นที่ 3 D การจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน ขั้นที่ 4 C นิเทศติดตามและการให้คำแนะนำการจัดการเรียนรู้อย่างใกล้ชิด ขั้นที่ 5A สรุปการทำแบบความพึงพอใจของผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้และเพื่อพัฒนานวัตกรรมให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ผลการดำเนินงานผลสัมฤทธิ์ ประโยชน์ที่ได้รับ จากการดำเนินกิจกรรมโดยใช้นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีหัวใจคุณธรรมนำวิถีชีวิตเรา ทำให้นักเรียนได้รับความรู้และมีพฤติกรรมตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียนมากขึ้น และสามารถนำฝาขวดน้ำพลาสติกที่มีอยู่บริเวณโรงเรียนที่อยู่อาศัยชุมชนในเขตอำเภอพานทองมาทำผลิตภัณฑ์จากฝาขวดน้ำดื่มพลาสติกเพื่อส่งเสริมการทำงานในกลุ่ม สมาชิกและชุมชนที่ทำให้มีประโยชน์ต่อตนเองโรงเรียนและชุมชน ปัจจัยความสำเร็จของนวัตกรรม การสนับสนุนจากคณะผู้บริหารโรงเรียนในการทำโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ความร่วมมือจากคณะครูและบุคลากร ในโรงเรียนและงบประมาณในการเตรียมงานด้านต่างๆ ในโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของโรงเรียนพานทองสภาชนูปถัมภ์ บทเรียนที่ได้รับ การนำนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ครูผู้สอน ได้นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างคุณธรรม ให้แก่นักเรียนตามอัตลักษณ์คุณธรรมของโรงเรียน และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการทำงานร่วมกัน การใช้เทคโนโลยีให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อตนเองโรงเรียนและชุมชน การเผยแพร่การได้รับการยอมรับและรางวัลที่ได้รับ เผยแพร่ให้กับบุคลากรในสถานศึกษา เครือข่ายสังคมออนไลน์ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา และรางวัลระดับเหรียญเงินระดับชาติ การประกวดโครงงานคุณธรรมระดับชั้นม.1 ถึงม.3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 เงื่อนไขความสำเร็จของนวัตกรรม การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการสนับสนุนนวัตกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม มีการพัฒนานวัตกรรมที่สอดคล้องกับบริบทของผู้เรียนโรงเรียนชุมชน และพัฒนางานของโรงเรียนให้มีคุณภาพ และประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ